เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เรามาร่วมกันสวดมนต์ เพื่อชีวิตที่ดี ของเราทุกคน เสริมพลังบุญ โดยการรักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิด ลูกผิดเมียเขา ไม่พูดโกหก และไม่ดื่มสุรา ยาเมา และน้อมระลึกถึงบุญกุศล ทุกอย่างที่ ทุกท่านได้ทำมาแล้ว เพื่อเสริมพลังให้ยิ่งขึ้นไป จากนั้นตั้งจิตอัญเชิญ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาร่วมในบุญกุศลในครั้งนี้ แล้วตั้งใจ เจริญพระพุทธมนต์ กันต่อไป
บทสวดสักกัตวา
สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาโวปัสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพปยาโวปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุเต
คำแปลบทสวดสักกัตวา เพราะการกระทำความเคารพซึ่งพระพุทธรัตนะ อันเป็นดังโอสถประเสริฐสุด เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขออุปัทวะทั้งหลายจงหายไป ขอทุกข์ทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยดี ด้วยพระเดชแห่งพระพุทธเจ้าเทอญ เพราะกระทำความเคารพซึ่งพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถประเสริฐสุด ดับความเร่าร้อนเพราะกิเลสเสียได้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงหายไป ขอภัยทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยดี ด้วยเดชแห่งพระธรรมเทอญ เพราะกระทำความเคารพซึ่งพระสังฆรัตนะ อันเป็นดังโอสถประเสริฐสุด เป็นผู้ควรแก่ของบูชา เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ ขออุปัทวะทั้งหลายจงหายไป ขอโรคทั้งหลายของท่านจงสงบไปโดยดี ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์เทอญ
เรามาส่งท้ายด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ และบุญบารมีของคุณความดีของท่านทั้งหลาย ให้มาช่วยป้องกันภัยพิบัติ บันดาลความเจริญงอกงามในธรรม และความรุ่งเรืองในชีวิตของท่านทั้งหลายขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทยทุกคนให้มีความสุข พ้นทุกข์ พ้นภัย และเจริญรุ่งเรือง ในทุกวิถีทาง เทอญ ขอเจริญพร